Rakkaset Online วันนี้จะมาชวนกินอาหารเป็นยา นั่นก็คือไข่เน่า ที่ไม่ใช่ไข่เป็ดไข่ไก่อย่างที่คิดนะคะ เพราะไข่เน่าที่ว่านี้เป็นชื่อของผลไม้พื้นบ้านชนิดหนึ่ง ที่คนไทยคุ้นเคยกันดี แต่คนรุ่นใหม่ๆ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนัก ไข่เน่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ 10-25 เมตร ผิวลำต้นเกลี้ยงเป็นสีหม่น และมีด่างเป็นดวงสีขาว กิ่งอ่อนและยอดอ่อนจะมีขนนุ่ม กิ่งอ่อนมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ผลอ่อนของไข่เน่าจะมีสีเขียว ส่วนผลสุกจะเป็นสีม่วงดำ ต้นไข่เน่าสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้ง จึงสามารถพบได้ตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบทั่วไปค่ะ ไข่เน่าเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยามากมาย เช่น ผลใช้รับประทานช่วยบำรุงสมอง และยังอุดมไปด้วยแคลเซียม จึงช่วยบำรุงกระดูก แก้โรคกระดูกผุสำหรับผู้สูงอายุได้ดีเลยล่ะค่ะ ส่วนรากและเปลือกต้นไข่เน่า ยังช่วยทำให้เจริญอาหาร ผลสุกใช้รับประทานช่วยรักษาโรคเบาหวานได้อีกด้วย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ๆได้รู้จัก และใช้ประโยชน์จากไข่เน่าได้ง่ายขึ้น โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจึงได้นำผลไข่เน่ามาดัดแปลงเป็นเมนูอาหารที่รับประทานได้ง่าย อย่างน้ำไข่เน่า และไอศครีมไข่เน่า ซึ่งต้องบอกว่ารสชาตินั้นอร่อยมากจนลืมว่านี่คือไข่เน่าเลยค่ะ
อ๋อค่ะน้ำไข่เน่านะคะก็สรรพคุณก็คือช่วยบำรุงสมองค่ะบำรุงกำลังนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกด้วยเหมาะกับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะทานได้หมด
คือใช้ได้ทั้งแบบสดแบบแห้งเลยแบบสดก็คือทานแบบเอามาจิ้มเกลือก็ได้นะคะทานสดก็ได้แต่ถ้าแบบแห้งก็คือจะเก็บได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นแบบเมนูหายากด้วยค่ะไม่ค่อยได้เจอทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผลไม้ป่าที่มีตามฤดูกาลซึ่งเราก็มันก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างที่ดีต่อทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงกระดูกเราก็เอามาทำเป็นเมนูที่มันสามารถทานได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็นน้ำไข่เน่าเป็นไอศกรีมไข่คือ ทดลองแบบลองต้มแบบเฉยๆใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบยังรสไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ก็เลยลองแบบใส่มะขามเปียกให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆขึ้นมาก็ทานง่ายขึ้น ค่ะตัดด้วยเกลือนิดหน่อย